ทำแทม สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ จะไปส่ง น้องสาวนะครับ น้องหลิน อิทยาพรกตศิลานะครับ ที่ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ติดตามนะครับ ค่อยว่ากันนะครับไป เลยหาหมองกินเขาวกันมาเถอะพี่น้อง มาส่งน้องเขาแล้ว
จอดจักล้อบ่ได้บ่ที่
ได้ นี่เสียวท้ายรถนี่ก็ได้
ชัวบ่รัดขึ้นจะเข้า
ไก่หันราศี
คนเตรียมพร้อม
ปลาของมันก็เข้มดีเลย
จังได๋
ไก่หันราศีสูตรเด็ด โอ้เบิ่งไก่เพิ่นเด้อพี่น้อง นี่แหละไก่หันราศี ของแท้ของแท้ เบิ่งใหม่เลย ครับพี่โต ไก่หันราศี บริเวณร้าน โอ้เบิ่งครกเด้อพี่น้อง ครกบักใหญ่หนึ่ง ครกตำบักหุ่ง ใส่แม่ค้าสองคน นี่ โอ้พากันมากินข้าวไก่แท้เนาะพี่น้อง
มาลองชิมไก่หมุนไก่หมุน
แซ่บแซ่บฮะนี่ผมก็กินเรื่อย แต่ผู้มักได้แต่ว่าผมมาแซ่บอยู่ <laughs> ทั้งนี้คือเป็นน้ำจังสิน้ำฟองๆวาวอ่ะ นี่แบ่งมาทั้งพี่น้ำ มีเมนูนะครับไก่หันราศีมีส้มตำ ต้มแซ่บ มีเนื้อ ไก่ ในตัวชูโรงเลยนะครับ บำรุงดีแท้
ก็มีกระลูกด้วยนะครับ
ทีมงานนะครับ
นัดไปเอาเบียร์มาอีกนะ
บอกกันซอยกันละ
กับเราเด้อ
เจ้าภาพครับเจ้าภาพ
กำลังเอา เจ้าภาพที่อย่าที่เข้ามาทาน
ไปเลย ครับก็ เสร็จภารกิจแล้วนะครับไปส่งน้อง แล้วก็กลับมาถึง พิกัดแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ว้าวว้าววิถีชีวิตบ้านๆเลี้ยงควายนะครับ ปล่อยไปตาม วิถีของเขานะครับแล้วก็ควบคุมมั่ง มองดูก็เหมือนไอ้ ควายใบสั้น สุดยอด ปล่อยงัวให้กินข้าวกินหญ้ากินหยังไปแล้ว วิถีบ้านๆครับ